วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับทุกท่านครับวันนี้ฮะพบกับพระเครื่องนะฮะยางกวันนี้เป็นของพระอาจารย์สุริยันนโคสัพปัญโยนะครับเป็นพระผงนะครับรุ่นหัวใจสุริยันสมปรารถนาครับนะเป็นพระสมเด็จแปดเหลี่ยมนะครับสามารถรับชมได้เลยนะพี่นะวันนี้ได้ไหมหนึ่งชุดนะฮะหากชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะฮะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะฮะเป็นพระเก่านะครับเพิ่งออกหน้าได้หลายเดือนอยู่นะฮะออกหลายเดือนอยู่นะครับไม่ใช่พระออกใหม่ๆไวๆนี้นะวันนี้น้องได้ไหมชุดหนึ่งฮะหากชอบถูกใจกันไหนพี่ปิดคำได้เลยครับมีแต่เนื้อล่างยันเนื้อบนเลยครับนะฮะเหลือรายการที่1ครับเรามาลุยกันเลยพี่ รายการที่1ครับนี่มาเป็นองค์นี้ครับรายการนี้เป็นเนื้อเนี่ย นี่ฮะเนื้อผงพุทธคุณพี่นะทำผิวสายลุ้งขอบรอบหน้าครับนี่รายการนี้ฮะเป็นเนื้อตะกรุดทองคำนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อตะกรุดทองคำนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนี่ฮะนี่ฮะรายการนี้ครับตะกรุดทองคำนะครับนี่ นะฮะจะมีหลายพิมพ์นะมีพิมพ์ปลามีพิมพ์หนุมานแล้วก็พิมพ์ ไก่นะครับแล้วก็พิมพ์พญานาคเสือเสือประมาณนี้นะครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อตะกรุดทองคำด้านหลังเป็นหน้าหลวงปู่มหา หลวงปู่พระอาจารย์สุริยันนะครับนี่วัดป่าวังน้ำเย็นพี่เลขค้นเบอร์161นะฮะเลข6กระดกตามเลข1นะฮะหามเงินหามทองพี่รายการนี้น้องขอเปิดแบ่งปันที่ 1,200 บาทนะฮะ 1,200 บาทราคาเดิมครับพี่ชายรายการที่1ครับ ต่อมารายการที่2ครับนี่รายการที่2เป็นผิว เนื้อใบลานนะครับเป็นก้นคกนะฮะด้านหน้านะครับเป็นพิมพ์ ทรงเสือครับนะตะกรุดทองคำด้านหลังนะครับมีพระ แผ่น จีวรหลวงปู่สุริยันนะครับนะติดอยู่ด้านหลังด้วยนะครับเป็นลายก้นคกนะฮะรายการนี้เลขค้นเบอร์นะครับ128ครับรายการนี้เลขค้นเบอร์128รายการนี้นะฮะมีจีวรครับแบ่งปันเท่ากันพี่นะ 1,200 บาทนะครับนะสำหรับตะกรุดทองคำครับ ต่อมาครับรายการที่3ครับนี่รายการที่3เป็นนะฮะติดจีวรหลวงพระอาจารย์สุริยันด้วยนะครับแล้วก็มีนะฮะด้านหลังเป็นพิมพ์หน้าหลวงปู่นะฮะนี่ นะครับทรงพญานาคครับรายการนี้นะฮะสอเสือสุริยันนะครับนาตะกรุดทองคำอีกเช่นเคยครับรายการนี้เลขค้นเบอร์486นะฮะมีทั้งหน้าเสมือนหลวงปู่นะครับแล้วก็นะฮะจีวรหลวงปู่ติดไว้ด้วยนะฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่นะฮะ 1,400 บาทครับรายการที่3นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่4ครับรายการนี้เป็นหินหยกนะฮะ เห็นหินนินหยดมันนี่ฮะ ผมดูแป๊บนี่หินหยกนินดำครับนี่รายการนี้เป็นรายการพิเศษนะครับนะเพราะรุ่นนี้จะเป็นทั้งหมดเนี่ยฮะจะเป็นพระผงมาเลยแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์นะหินหยกดำแล้วก็นะฮะเป็นโลหะชนวนนี่ฮะรายการนี้เป็นหินหยกดำมหาชนวนนะครับเลข code number นี่ฮะเลข code number 77ด้วยพี่จ๋านี่ครับเลข code number 77ด้วยฮะรายการนี้หินหยกนินดำนะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องที่700 บาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่700 บาทสำหรับ EP นี้ครับได้มาชุดนี้ฮะ นี่ฮะ700 บาทครับเซอร์ไพรส์หินหยกนินดำ ต่อไปเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่เลขโค้ดเบอร์118ครับรายการนี้เป็นเซอร์ไพรส์อยู่ในชุดลังนะฮะรายการเซอร์ไพรส์ครับแต่ปกติเป็นพระผงกันหมดพี่รายการนี้มาเป็นเซอร์ไพรส์พิมพ์เสือนี่ครับนี่เลขโค้ดเบอร์118นะครับเป็นมหาชนวนมวลสารนะฮะตอกชอนี่ฮะชนวนนะฮะเลขโค้ดเบอร์118นี่ฮะพระสมเด็จพี่สวยๆนี่ฮะโอ้โหเซอร์ไพรส์มาเป็นพิมพ์เสือพี่รายการนี้ขอเปิดนะครับเทียบเท่ากับเนื้อเงินเลยนะฮะรายการนี้ปกติเป็นพระผงนะรายการนี้ผมขอที่ 1,000 บาทนะครับนะมหาชนวนพี่นะครับนะหนึ่งเดียวในลังครับนะฮะรายการที่5ครับ มาครับเป็นรายการที่6ครับ รายการที่6นี่ฮะเป็นพิมพ์นะฮะนี่เนื้อว่านเกสรพี่นะเป็นพิมพ์หลวงปู่เต็มองค์พี่เลขโค้ดเบอร์166โอ้โหนะฮะฝังตะกรุด2ด้านนะครับเป็นพิมพ์ทรงหนุมานนะพี่องค์นี้รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่500 บาทนะครับ500 บาทพี่นะรายการที่6ต่อมารายการที่7ครับรายการนี้ผมพุทธคุณขาวนะครับเลขโค้ดเบอร์425ด้านหน้าทำลุ้งนะด้านหน้าทำให้ผิวลุ้งนี่ครับแล้วก็ปัดด้วยทองนะฮะตะกรุดเงิน1ดอกพี่รายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่400 บาทนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่400 บาทพอพี่นี่ฮะ ดูนะฮะ ต่อมาครับรายการที่8ครับรายการที่8เป็นนะฮะทำลุ้งตะกรุดเงิน2ดอกนี่ด้านหลังเลขโค้ดเบอร์100นะพิมพ์พระอาจารย์สุยันนะครึ่งองค์พี่รายการนี้เอาไปพี่450 บาทพอพี่นะครับรายการที่8ต่อมารายการที่9นะครับนะรายการ9ปิดแผ่นทองด้านหลังเลขโค้ดเบอร์89นะครับนะพระครูสุยันนะครับครึ่งองค์นะครับติดตะกรุดเงินนะฮะด้านหน้าเป็นลายรุ้งๆนะฮะพายทองและปิดปัดทองนะฮะตะกรุดเงิน1ดอกทรงพญานาครายการที่9พี่รายการนี้น้องขอแบ่งปันที่นะครับ450 บาทเช่นเดียวกันพี่นะใครไวใครได้นะพี่จ๋านะครับเรามารายการที่10ครับ รายการ10เป็นผงพุทธคุณขาวนะฮะโรยจีวรหลวงปู่ด้านซ้ายนะครับนี่เลขคนเบอร์46นะฮะด้านหลังเป็นนี่ฮะหน้าพระอาจารย์สุริยันครับนะนี่สวยๆกันเลยครับรายการนี้น้องขอแบ่งปันที่นะครับน้องขอแบ่งปันที่450 บาทเช่นเดียวกันครับนี่ฮะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมนะพี่นะราคาค่อนข้างที่จะพอสมควรนิดหนึ่งนะครับต่อมาครับฝังตะกรุดนะฮะ เงินทองนาคพี่เลขคนเบอร์118พี่นะฮะด้านหน้ามีแผ่นโลหะนะครับทำเป็นหน้ากากสีทองนี่ฮะ สวยๆเลยพี่รายการนี้เอาไปพี่นะฮะ450 บาทครับฝังสามศอกนะครับ ต่อมาเป็นมวลสารนะครับรายการนี้เป็นไม้ของ ศาลาของ นะแป๊บนึงนะพี่นะศาลาของ แป๊บดูรายการให้ เป็นไม้ศาลาของหลวงปู่คำพันธ์นะพันด้วยจีวรนะฮะของพระอาจารย์สุริยันด้านหลังนะครับเป็นพิมพ์พระอาจารย์เต็มองค์นะครับเลขค้นเบอร์108นะครับรายการนี้เลี่ยมกรอบมาจากวัดเลยนะฮะเลี่ยมกรอบมาจากวัดนะพี่รายการนี้น้องขอนะครับนะน้องขอที่1ขอที่900พอพี่วันนี้นะครับขอที่900พอนะครับต่อมาครับรายการที่13 รายการที่3เลขค้นเบอร์65นะครับรายการนี้คุกว่านมหาเสน่ห์ครับนะติดตะกรุดเงินทองนาค3ดอกเลยนะครับรายการนี้ขอเพียงแค่500บาทนะฮะ500บาทพอพี่ต่อมาเป็นตะกรุดทองคำพี่นะฮะเป็นอีกหนึ่งรายการครับรายการที่14ครับรายการนี้นะฮะเลขค้นเบอร์288ติดตะกรุดทองคำติดจีวรหลวงปู่นะครับเป็นพิมพ์นั่งป่าครับนะเป็นพิมพ์นั่งป่ามงคลครับรายการนี้ 1,200 บาทเช่นกันครับ ตะกรุดทองคำนะพี่ต่อมาเป็นพิมพ์ทรงพญานาคครับนะด้านหลังเป็นใบลานนะครับนี่คุกจีว ติดจีวรหลวงปู่พระอาจารย์สุริยันนะครับเป็นพิมพ์พระอาจารย์ครึ่งองค์นะครับเลขค้นเบอร์493พี่รายการนี้แบ่งปันที่ 1,300 บาทเช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับรายการที่16นะครับนะถ้าชอบถูกใจงานไหนพี่นะทักมาได้ต่อรองกันได้พี่นะแบ่งกันไปนะครับนะไปบูชากันได้พี่พระแท้การันตีแท้ให้นะครับต่อมาครับพี่รายการที่16นะครับรายการนี้ปัดทองนะฮะตะกรุดเงินแท้ครับนะด้านหลังเป็นปิดทองคำเปลวครับนะของแล้วนะครับเลขค้นเบอร์259นะฮะด้านหลังเป็นพระอาจารย์สุริยันนะครับสวยๆเลยรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับที่500บาทนะครับต่อมาครับรายการที่17ครับรายการนี้คุกว่านมหาเสน่ห์เลขค้นเบอร์493ครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องไปครับตะกรุดเงินทองหน้าครบเลยรายการนี้ขอ450บาทนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับนี่ฮะจะเร็วนิดหนึ่งพี่นะจะเร็วนิดหนึ่งนะครับน้องเดี๋ยวรีบไปเอาพระพอดีครับนะมีน้องรีบไปเอาพระพอดีรุ่นไหนน้องไม่บอกขอจุๆไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้พบกันแน่นอนครับนะโอเคนะต่อมาพี่รายการที่18ครับรายการนี้ติดตะกรุดเงินคู่นะฮะด้านซ้ายด้านขวาส่งอนุมานครับเลขคนเบอร์101ครับ101นะฮะนี่นะฮะสวยๆพี่นะด้านหลังเป็นเนื้อเกสรนะครับนี่พิมพ์หลวงปู่เต็มองค์พี่สวยๆเลยนะครับรายการนี้เอาไปพี่450บาท ต่อมาครับรายการที่9โอ้โหรายการนี้ดุนะฮะมีพระนีจีวรพระอาจารย์สุริยันปิดให้ด้วยนะครับแล้วก็พิมพ์ปู่พระอาจารย์สุริยันเต็มองค์เลขคนเบอร์316นะฮะรายการนี้เป็นตะกรุดทองคำนะครับนะเป็นพิมพ์ก้นหอยนะครับนะเป็นลายก้นหอยม้วนม้วนม้วนลงไปนะครับนะนี่น่าจะเป็นเนื้อใบลานผสมกับแร่หรือเปล่านี่นะครับ รายการนี้ตะกรุดทองคำนะครับผมขอที่ 1,300 บาทนะครับเป็นติดจีวรหลวงปู่แล้วก็เป็นหน้าหลวงปู่ด้วยนะพี่นะนะฮะระวังดีนะครับนะมีปลอมด้วยพี่นะของผมแท้จากวัดแน่นอนนะฮะการันตีให้เลยแท้จากวัดแน่นอนนะฮะนี่ นะครับแท้แน่นอนนะครับต่อมาครับรายการนี้ปิดแผ่นทองนะครับนะด้านหลังเป็นหน้าพระอาจารย์สุริยันพี่เลขคนเบอร์1 219รายการนี้สวยๆพี่นะครับทรงพญานาคโรยพลอยเสกนะฮะโรยแป้งเจิมแป้งเสกนะครับโรยจีวรรายการนี้เอาไปพี่500 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการเดียวกันเลยพี่นะเติมแป้งเสกโรยพลอยเสกโรยจีวรนะฮะและโรยพลอยเสกเลขคนเบอร์2 326ติดจีวรปู่รายการนี้เป็นพิมพ์นี่ เต็มองค์ครึ่งองค์พี่โอ้โห ถ้าพี่เอาบูชาด้วยกันนะ อันนี้ทรงหนุมาน เอางี้ไหมผมขายอยู่องค์ละ500ใช่ไหมนะถ้าใครรับนะครับคู่นี้ผมจัดโปรให้เลยนะครับผมจัดโปรให้ผมขอ750ผมให้คู่เลย เอาไปบูชาได้เลยพี่น้องนะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องประมาณนี้ครับนะทั้งหมด 21 รายการหากชอบใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลย วันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ